สวัสดีครับผมรับเข้า1ใบครับกับ Arai Edward ก่อนอื่นเลยนะครับ เราถาม ไปทางต้นทางก่อนครับว่าฝาข้างเบิกได้ไหมคำตอบคือไม่มีของ ใบนี้ไม่มีของนะครับสำหรับฝาข้างเพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะไม่รื้อฝาข้างออก ใบนี้เข้ามารับโปรแกรม Full Service ครับ Full Service ของเขาทำอะไรบ้างจริงๆคือหนึ่งในขั้นตอนนั้นจะมีการรื้อแต่ใบนี้รื้อไม่ได้ที่รื้อไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเบิก ถ้าเบิกได้นะครับเรารื้อแน่ทีนี้พอมันเบิกไม่ได้เนี่ยเราจะทำยังไง เราสามารถทำความสะอาดได้ครับตามซอกเนี้ยไม่ใช่เรื่องยากทำได้นะครับ เดี๋ยวนะใบนี้ RR4 นี่ไม่ใช่ RR3 ต้องขออภัย ทีนี้ ทำยังไงดีต้องถอดนวมแน่นอนถอดนวมออกไป clean up นะครับ โอ้โหเหมือนเคยถอดมาแล้วด้วยนะครับไม่เป็นไรตัวนี้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถอดได้ไหมแต่เราต้องถอด นวมอยู่แล้วนะครับ โอเค ทำอย่างนี้เลยดีกว่าถอดชิล ดูไปพร้อมๆกัน คือวันก่อนเจ้าของเอามาที่หน้าร้านเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ที่จะรื้อเพราะวันนั้นงานมันเยอะจริงๆ คืองานที่หน้าร้านเราเยอะมากตอนนี้ครับ มันก็เลยไม่มีเวลาที่จะรื้อให้ดูโอเคชิลถอดได้ครับไม่ใช่ปัญหานะครับปัญหามันคือฝาข้างถอดแล้วใส่ได้ไหมเพราะฉะนั้นลดความเสี่ยงครับหมวกกันน็อกใบหนึ่งมันเป็นลูกรักของเขานะครับเราจะไม่ทำลูกรักเขาพังเพราะฉะนั้นเราไม่รื้อฝาข้างครับผม ขอบยางที่หลุดมาแบบนี้มีการแปะกาวมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวแปะให้ มันไม่ใช่แบบนี้ดิ แปะมาอย่างนี้ไม่โอเคมาเดี๋ยวทำให้ครับผมงั้นเดี๋ยวรื้อนวมก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกัน พามาส่องริ้วรอยกันก่อนปรับผิวครับผม คือเจ้าใบนี้ครับริ้วรอยเขาเป็นแบบนี้ กระพริบกระพริบหน่อยนะ ริ้วรอยไม่ได้เยอะนะครับเป็นโฮโลแกรมแต่ทั้งใบนะครับ วิธีขัดปรับผิวของเจ้าใบนี้เลยจะเริ่มจาก 2004 นะครับจากฟองน้ำกลาง ไม่ ฟองน้ำ ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำที่กึ่งนิ่มกว่า 2,400 ถ้าจบนะครับแล้วก็ไปที่ 3,800 เลยนะครับ นะแต่ฟองน้ำตัวนี้ขัดอูโน่มานะครับซักเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นฟองน้ำของ400นะครับเครื่องตัวเล็กก็เหมือนกันเราใช้ระบบ DA ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ถ้าจบตัวนี้ก็มาที่ตัวนี้นะครับแต่ถ้าไม่จบที่ตัวนี้ก็มาที่ตัวนี้ครับและจะไม่ปรับอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าจะไม่ทำให้เขาบางมากกว่านี้นะครับ หน้าใหญ่ใช้ตัวใหญ่หน้าเล็กตามซอกใช้ตัวเล็กครับแต่จะให้เล็กกว่านี้ผมก็มีอีกนะ <laughs> โอเคการใช้ผ้าเช็ดนะครับแยกนะครับหยาบกลางละเอียดนะครับใช้3ตัวนี้นะครับสีผ้าจะบอกได้แล้วจะไม่หยิบผิดนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปปรับผิวกันครับผม ตรรกะง่ายๆนะครับ เมื่อเรา PCS เรียบร้อยดีแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเราก็ stop เขาด้วยเซรามิกดีๆนะครับระดับโลกนะครับที่เป็นแบรนด์ชั้นนำสามารถไว้วางใจได้นะครับที่เราเลือกใช้ก็คือตอนนี้สำหรับตัวนี้ก็คือเป็น Light และ Capo UK 3.0 ครับผม มาดูความใสกันก่อนนะครับตอนนี้ใสมากใสมากแล้วนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อย แล้วก็หมวกใบนี้ครับเดิมเลยไม่ได้มีตำหนิใหญ่ไม่ได้มีแผลใหญ่นะครับมีแต่ริ้วรอย โฮโลแกรมทั้งใบนะครับการปรับผิวจึงไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากนะครับแล้วเชื่อไหมว่าใบนี้หมวก10กว่าปี เป็นหมวก RR4 นะครับชื่อลายคือ Edward นะครับแล้วดูดิ เนี่ยคือเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ถอดฝาข้างครับ เรากลัวว่ามันแตกนะครับถ้าถอดออกมาระหว่างที่แตกคือไม่ใช่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินที่จะต้องเบิกของใหม่ให้กับลูกค้าครับ แต่มันคือของเบิกไม่ได้เพราะฉะนั้น keep condition นี้ไว้นะครับแล้วไปต่อแบบนี้ดีกว่านะครับลดความเสี่ยงทั้งเขาและเรานะครับหมวกกันน็อกใบหนึ่งมันคือเรื่องของความรู้สึกจริงๆครับผม มา ใส่แล้วนะเดี๋ยวมาลงเซรามิกกันครับผม เสร็จจบพร้อมส่งมอบแล้วครับผมสำหรับ Arai RR4 Edward Colin Gray นะครับใบนี้เป็นหมวก พื้นสีเทานะครับแล้วเทาตัวเนี้ย มันเป็นเทาของ Arai ในยุคนั้นด้วยนะครับ อยากให้ดูความเอี่ยมก่อนนะครับรอบๆใบนะ เคมีที่ใช้สำหรับใบนี้คือนะครับอยู่ในโปรแกรม Full Service นะ คาโป 3.0 ครับแล้วก็ในการปรับผิวนะครับตัวนี้จะมี เมเซน่า400นะครับ แล้วก็จะมี 400 2,400 แล้วก็ไปถึง 3,800 แต่อย่างที่เราบอกครับใบนี้เราขัดที่ 2,400 และไปที่ 3,800 เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการความหยาบครับน้องมีอายุ10กว่าปีไม่แน่ใจว่ากว่าเท่าไหร่แต่รู้ว่าเกิน10แน่นะครับ อาจจะมี top coat ที่ไม่เกลี้ยงใบนี้เข้ามา ทำ Full Service ครับ ภายในนะครับถอดหรือซักนะครับแล้วก็สปาโอโซนให้เรียบร้อยนะครับส่วนภายนอกนะครับที่ไม่รื้อฝาข้างเพราะอย่างที่บอกครับ รับผิดชอบความรู้สึกกันไม่ไหวคือเราเช็คแล้วฝาเบิกได้ไหมไม่ได้ครับผมไม่มีให้เบิกครับผมแสดงว่าเคยมีคนหมวกฝาข้างพังไปแล้วแล้วก็พยายามเบิกไปแล้วนะครับ แล้วก็เบิกไม่ได้ จบสวยครับใบนี้สวยจริงนะครับ top coat ที่เราใช้นะครับเป็น Liquid Wax ของ Meguiar's Ultimate ตัวนี้นะครับแล้วก็ trim นะครับใช้เช็ดกับชิ้นดำชิ้นดำที่ดำสนิทอย่างเงี้ย ที่ดำสนิทอย่างเงี้ยคือมาจาก trim ตัวนี้อยู่บนชิ้นงานผมตีไป6เดือนครับเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมา service อยู่แล้วนะครับนะแล้วก็มาลงมา coat เพิ่มแล้วกันเป็น soft coat นะตรงนี้เราลื้อออกครับเห็นไหม ใส ใสจริงนะครับ มาดูกระแสง LED กันนะครับ โห มันสว่างมากอะครับมันสว่างจริงนะครับ พื้นสีดำนะครับที่ไม่ออกเลยคือเป็น deep scratch แต่ก็ไม่ได้เป็นจุดใหญ่ ดูมันเล่นเงาดิโหแบบ มันได้เลยอ่ะ มันใช่อ่ะ สวยมาก สวยมากครับ ชอบสีอะไรที่เป็นแบบประมาณนี้อยู่แล้ว ที่เป็น earth tone แบบนี้คือผมมาชอบอยู่แล้วครับ แล้วพอทำให้มัน clean แบบนี้คือโคตรชอบเลย
จะยอมให้พวกคุณจะเป็นลูกใครได้
โอเค จบสวยครับ ใบนี้รู้สึกว่าเป็นไปตามที่คาดหวังในทุกๆตรงเลยนะครับ รู้สึกดีนะครับ โอเค งั้น Arai Edward RR4 ใบนี้เราปิดจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฉันจะดูเธอสักพัก